พลอากาศเอกประจินจั่นตองประธานที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะกล่าวภายหลังการประชุมว่าที่ประชุมได้พิจารณาปรับเปลี่ยนคณะกรรมการซึ่งได้ลาออกจำนวน 7 คน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการปตท.ใหม่จำนวน 6 คนนะคะก็คือนายปิยสวัสดิ์ อัมระนันท์แทนนายปานปรีพหิทธานุกรนายคุรุจิตนาครทัพแทนนายอรรถพลใหญ่สว่างพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาแทนนายวรุณเทพวัชราภรณ์นายพรชัยรุจิประภาแทนนายทศพรสิริสัมพันธ์นายกิติพงศ์กิติยารักษ์แทนนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วและนางนันทวรรณสกุลตนาคแทนนายอินสอนบัวเขียวนะคะทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ พลอากาศเอกประจินกล่าวว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ก็นับเป็นอีกก้าวของความเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งจะทำให้ปตท.มีความพร้อมในการดำเนินงานเพื่อแก้ไขปัญหาและเสนอแนวทางการบริหารและพัฒนาพลังงานของประเทศให้มีความเหมาะสมและมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของรัฐและประชาชนเป็นสำคัญ ส่วนกระแสข่าวที่ว่านายปิยสวัสดิ์นะคะซึ่งมีชื่อเป็นตัวเต็งที่จะได้รับเลือกเป็นประธานกรรมการนั้นพลอากาศเอกประจินตอบเพียงสั้นๆนะคะว่านายปิยสวัสดิ์ก็เป็นผู้หนึ่งที่มีประสบการณ์สูงค่ะ